ซื้อได้เลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การขายสัญลักษณ์ ให้เซียนแหนะฮะ ในรอบนี้นะครับ ในรอบนี้จะเป็นสะดุ้งฝั่งและแหฝั่งนะครับ นั่นนะชุดเหลืองนะครับนักเอกของเรานะฮะ สามท่านสี่ท่านประมาณนี้ครับผมกำลังเท้าเอว เตรียมตัวจะเดินออกขายบัตร ติดสัญลักษณ์ให้กับ บรรดาเซียนแหนะครับที่มาที่นี่นะครับบริเวณที่ผมถ่ายทำนั้นคือบ้าน โกรก ตาแป้น ตำบลละงาม อำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิครับผม
ครับตอนนี้คณะกรรมการก็เดินขาย
นั่น
สัญลักษณ์แล้วนะครับเป็นสะดุ้งฝั่งกับ
ฟังเสียง
กับแหฝั่งนะครับ
สักหน่อยครับ
สายสีชมพูนะครับสัญลักษณ์สีชมพูนะครับเป็น
เดิน เข้าทิ่มแทงหน่อย <laughs> ขับรถเก๋งมาซื้อบัตร
ครับสีชมพูเป็นแหฝั่งกับสะดุ้งฝั่งนะครับขอแจ้งให้ทราบนะครับ
สีชมพูเป็นแหฝั่ง อ่า
ส่วนแพจะเป็นอีก
มาอย่างนี้ครับผม
สัญลักษณ์หนึ่งนะครับแพจะเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งเพราะฉะนั้นก็
บรรยากาศนะฮะยังไม่ลงรถเลย ได้ซื้อสัญลักษณ์ติดกันเรียบร้อยแล้ว
เราจะขาย รอบแรกนะครับรอบแรก
โรบินสีชมพูโรบิน
เราจะขาย
<laughs> ริบบิ้นอ่า
เป็นสะดุ้งฝั่งกับแหฝั่งนะครับ
นี่ฮะ
ท่านที่
สีชมพูริบบิ้นคือสัญลักษณ์แห่งความสวยงาม
ไม่มีแพมาก็ซื้อสัญลักษณ์ได้เลยนะครับกับคณะกรรมการนะครับ
คนขายก็สวย
คนขาย
ราคา
ด้วย
คนสวยด้วยครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช
คุณแม่ครับผ่ม
นะครับ ราคาเดียวกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
จะมีนางเอกทั้งหมดสี่ท่านครับ
เป็นของหมู่บ้านเราขายในราคาที่
อ่าฝั่งครับฝั่งนะ
พิเศษนะครับ
เราก็จะเดินตามนะฮะท่านคณะกรรมการขายสัญลักษณ์อ่า
สองร้อยบาท สะดุ้งแพสะดุ้งแพนี่สี่ร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็
ขายบัตรยังไงครับผมบัตรแห่แพ้บอกครับ
สัญลักษณ์ก็ประกาศกันไป
มาแล้วครับเซียนแห่
ค่ะ
รอบแรกรอบนี้นะฮะรอบแรกรอบนี้ขายขาย
แห่แพ้มีขายตอนไหน แพ้แพ้แพ้
แพ้แพ้รอบสองครับแพ้รอบสอง
โอเคอ๋อครับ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 
มาแพ้รอบสองนะครับรอบนี้จะเป็นของฝั่งแหและสะดุ้งนะครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับผม รับไปนะครับติดโบสีชมพูครับผม
แล้วก็
ติดโบแล้วมันหมานครับมันหมาน
นะครับ
ไม่ติดไม่หมานนะครับ
สีดำจะไว้ที่ต้นไม้
เส้นทางที่ท่านคณะกรรมการนะจะเดินนะฮะ ผมก็ยากโฟกัสไปด้านนี้ครับพี่น้องนู่น นะครับ
ต้นไม้ก็จะ
เนื้อที่ห้าสิบไร่ครับผม
ที่ของท่านนะครับในส่วน
นะซูมไปเรื่อยๆครับผมก็ยังมีรถเส้นแหนะครับที่
การ ต่างๆก็ ถามคณะกรรมการสอบถามได้
ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆครับผม รอบบ่อรอบบ่อรอบบ่อครับ ประมาณนี้อันนี้ทางเข้าครับผมนั่นเป็นทางถนนเส้นหลักนะครับ
หนักหนักซีโร่สองเด้อ
ซูมไปครับผม
บอกก่อน
ซูมกลับครับ
ทอกันเผาทอกันหมด
ก็มี เสียนแหดิ้งดิ้งก่อนนะครับผมก่อนที่จะหวานครับผมดิ้งอะไรครับป๋า
ตอนนี้ ดิ้งเบียร์ครับผม
<laughs> โอ้ย
ดิ้งเบียร์ ครับ
ไหนไหนป๋าป๋าทำทำท่าดิ้งหน่อยครับป๋าทำท่าดิ้งหน่อย
ทำท่านะ
ป๋ากำลังออกสื่อครับป๋า
ไม่คืนนะเนี่ย
คือครับป๋ายกหน่อยยกหน่อยครับผม
โอเคนะ ครับผมครับ
ขอบคุณครับ อ่าสนุกสนานครื้นเครงกับเซียนแหครับผมนั่นคือป๋าพงบ้านน้องย่าลังกา
ในส่วนของ สะดุ้งฝั่งแหฝั่งนะครับร้อยห้าสิบบาท แพสองร้อย
ก็จะมีแหนะฮะมาขายที่หน้าบ่อกันด้วยนะครับ
นี่นี่เนี่ยผู้สาว
ตามบรรยากาศไปเรื่อยนะครับผม
สาวหลังโอ้โหเนี่ยสาวหน้าสาวหลัง
หลักแรงครับก็คือขาย
สาว คนแล้ว นี่แหละสาวหน้าสาวหลัง
นางเอกช่วงบรรยากาศขายบัตร ติดสัญลักษณ์สัญขายสัญลักษณ์ติด เส้นแหนะครับผมมีทั้งหมดสี่ท่านครับผม
ฟังนะคะ
ครับ
ฟังค่ะฟัง ฟังจากกระดุ้ง
ฟังกับสะดุ้งนะครับร้อยห้าสิบบาทครับผมเป็นรอบแรกนะครับรอบแรกรอบสองนี่จะเป็นแพรครับผม ครับ
สำหรับห้องน้ำนะครับห้องน้ำมีอยู่ที่ตลาดนะครับมีอยู่ที่ตลาดแล้วก็มีอยู่ที่วัด
ฟังฟังทั้งนี้ครับผม
โกกตะแป้นนะครับวัดที่เรามองเห็น หลังคาสีแดงๆนะครับหลังคา
ร้อยห้าสิบบาท
หลังใหญ่สีแดงไปได้เลยครับห้องน้ำมี
เดลิบบินไปครอบครอง ติดแล้วหมานนะครับหมานหมานทีมงาน
มีจำนวนมากไปที่วัดจะสะดวกดีนะครับห้องน้ำที่ ที่ตลาดก็ตลาดไม่ได้ทำการก็ห้อง
สะสะออน ไปกันอีกครับไปกันอีก
ดี
อ้าว เออเอาแหใหม่มาประเดิมนี่นาย <laughs> แหใหม่มาประเดิมนะครับพี่ ช่วงบรรยากาศขายบัตรจะคึกคืนขนาดไหนนะฮะ ท่านผู้ชมลองตามดูครับผม บัตรฟังบัตรบัตรบัตรแพ้ครับบัตรฟังบัตรแพ้ครับผมเอ้ยบัตรฟังบัตร แหแหแหฝั่งกับสะดุ้งฝั่งครับผม แพ้แพ้แพ้รอบหลังครับรอบหลังครับผม รอบหลังครับ
ฟังไหมคะ นายพี่ขาย คนละอย่างไปเนาะ คู่นั่นขาย
มาแล้วครับ ขายสัญลักษณ์
ฟัง แพ้ เอาไหนฟัง แพ้รอบสอง
รอบนี้เฉพาะ ฝั่งนะฮะฝั่งแหแล้วก็เป็นสะดุ้งครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็
ว่าแล้ว
น่าลุ้นกันได้
พอสิบบาทไม่มีเหรียญสิบค่ะ ไม่มีเหรียญสิบ
แบงค์ร้อยมา
เออ
ครับผมเราใช้ได้เงินไทยนะสกุลไทยเงินเงินดอลลาร์ไม่เอาครับผม <laughs> เงินดอลลาร์
ค่ะ
นางเอกสาวแสนสวยของเราได้เดินขายบัตร
สวยมากเลยเนี่ยสวยหลักร้อยเลยเนี่ยฟังไหมคะ
สวยมากเลย ฝั่งกระสะดุ้งครับฝั่งกระสะดุ้งวันนี้
ฟังให้มีค่ะ สะดุ้ง
แพ้แพ้รอบรอบอีกรอบนึงครับผม
โอเคกับแค่รอบหลัง ถ้าถ้าถ้าฝั่งซื้อเลยนะคะ
ครับ
รอบนี้รอบเดียวจบค่ะ
ครับผมรอบนี้รอบเดียวจบครับผม
ไม่จบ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 มาเก็บ
ขายสัญลักษณ์มาแล้วครับ แพเอาวันนี้ไม่ไม่ขายแหเหรอน้อง
ฟังค่ะฟัง
เอามาแต่ตามสั่งครับ
อ๋อมาแต่ออเดอร์อย่างเดียวครับผม
แค่รอบสองค่ะ
แพรอบสองครับรอบนี้จะเป็นสะดุ้งฝั่งและแหฝั่งครับผม
สะดุ้งฟังและเหและ แหฟัง
สะดุ้งขนาดไหน <laughs>
เอาทีละอย่าง
นี่ฮะสะดุ้งเขาก็ยกมาแบบนี้เลยครับนี่มีโต๊ะด้วย อ่าฮะน่าลุ้นเหลือเกินครับเป็นบ่อปลาธรรมชาติที่นี่ครับผม เครื่องไม้เครื่องมือครบเซตเรียบร้อยนั่นปึ๊บลงไปโอ้โหท่านี้สวยมากเลย มาแล้วนะครับมาแพ็คคู่แพ็คคู่เลย
เต้นบ่ได้ ใจใจตุ๊
นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็ครบเลย แต่เจ้านี้อ๋อขาเก้าอี้ของเขา เป็นไม้ไผ่นะฮะ สี่มุม ประมาณนี้ครับผม นี่นี่ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับผมมาจากบ้านไหนครับพี่
จ้ะ
มาจากบ้านไหนครับ
มาจาก
มาจากชัยภูมินะครับ สะดุ้งฝั่งนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ตอนนี้คณะกรรมการเดินขายบัตรอยู่นะครับ บรรยากาศตามไปเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้มุมนู้นนะฮะผมโฟกัสไปดูนะฮะ โน่นสวยเลยครับกำลังสร้างสร้าง เหมือนจะเป็นศาลาวัดหรือเปล่าประมาณนี้ครับผม เซียนแหก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆครับผม
มันไหนล่ะมันรู้เท่าบัตร
มองไหนเลือกกันได้ครับเยอะแยะเลยครับผมห้าสิบไร่ นั่น ร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นสะดุ้งฝั่งเป็นแหฝั่งครับผม ถูกบันทึกภาพด้วยหน่องแลนเดอร์
ฟังไหมคะ
ฝั่งครับผมฝั่งมาแล้วฝั่งมาแล้ว ยังเช้าอยู่นะตอนนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีครับผม เส้นแหก็กำลังนะฮะ กองทัพเดินด้วยท้องอยู่
เอาเอาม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 าทอนเอาสิบบาทมาทอนให้เรา
มาทอนสิบบาทครับผมภาษาโคราชเราอย่างนี้แหละของโคราชครับผม
แกให้ร้อยแปดสิบเขาร้อยห้าสิบ
ครับ ร้อยห้าสิบบาทร้อยร้อยแปดสิบไม่เอาเขาร้อยห้าสิบบาทครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาห้าบาทก่อน
นักกรรมการของเรานะมีเด็กสวยๆทั้งนั้นครับผม คนซื้อบัตรนี่คนซื้อสัญลักษณ์นี่หน้าตา รูปหล่อสวยมาซื้อบัตรกับคนสวยด้วย
ฟังไหมคะ
แพ้ครับแพ้รอบสองนะครับแพ้รอบสอง โอ้สะดุ้งครับ
เออจ้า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 
โอ้โต๊ะสะดุ้งครับเนี่ย
ลงก่อน
ดูได้เลยครับผม หามองลงนะเสือแดงนะชุดแดงนะหามองลง
ฟังค่ะสะดุ้งฟังค่ะ
แหฝั่งสะดุ้งฝั่งมาแล้วครับ ติดสัญลักษณ์ให้เรียบร้อยหมานครับผมสวัสดีครับพ่อครับพ่อแพรเหรอ เป็นแพรนะฮะ
ไฟใหม่
ใครไม่มีสัญลักษณ์ไม่หมานนะครับ สะดุ้งฝั่งแหฝั่งครับผมเรียกได้เรียกแล้วครับผมนู่น ยังมีอีกสองท่านนะฮะคณะกรรมการนู่นเสื้อเหลืองนะฮะ รถ ยังเข้ามากันเรื่อยๆ นี่ฮะ
โอ้ยไม่เอา
อืม
นั่นนะ
อืม ร้อยห้าสิบบาท
เนื้ออันนี้อันเดียวกัน เอาไอ้พอมารถมาทำไม
ตามกันเรื่อยๆบรรยากาศแบบนี้นะครับพี่น้อง บ่อนี้ก็เท่าที่ ได้ข้อมูลมาก็ไม่จับไม่ได้ลงกันหลายปีเลยนะครับเนี่ย
ขายนู่นน่ะอยู่เรื่องไฟอยู่ก็เดินขายมาแล้วก็เดินขาย
นั่น นู่น มีมอไซค์มอไซค์มานี่ คณะกรรมการแต่ว่ายังไม่อยู่ในชุดของที่ผมกำลังตามอยู่นะฮะ
อ้าว ตอนเท่าไหร่ เอาเอาไปไอ้จิ๊บตรงบนนั่นน่ะบนขายน้ำแข็งนั่นน่ะร้านเจปูน่ะ
เออ เออ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ถ้าทอนสี่ร้อยจะขาดทุนค่ะ
ตอบทอนสี่ร้อยจะขาดทุน
เออใช่
อ๋อสี่ร้อยก็ได้ให้สองที่
ให้สองชิ้นเลยค่ะ
ครับให้สองชิ้นเลย สองชิ้นครับผม
เอาไปตั้งนานนะบอล
คณะกรรมการก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเอาเงินเขานี่คนละร้อยห้าสิบบาท มาแล้วเด้อฝั่งเด้อสะดุ้งฝั่งแหฝั่งครับพี่น้องครับผม ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จ้าเอ๋ ฟังเลยค่ะ
คณะกรรมการทีมนี้จะเป็นเฉพาะขายสะดุ้งขายแหฝั่งนะครับ แพแพรอบสองครับแพรอบสอง ของพ่อแพรหรืออะไร
แพเลยจ้ะ
แพรครับผมแพร แพรเรายังไม่ครบนะฮะเราจะครบเฉพาะสะดุ้งกับแหครับผมแหฝั่ง <laughs> แพรแพรรอบสองครับผมครับ ขออนุญาตเสนอหน้ามาขายอีกรอบนึงนะครับผม <laughs> แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสาวสวยสี่ท่านหรือเปล่านะเป็นคณะแพรครับผม
สาวนี่ก็สาวนะ
ครับผมสาวครับผม
นี่ก็สาวนะ
ครับครับสาวทั้งนั้นเลยครับผม
สาวหน้าสาวหลัง
เป็นไงครับ ไปเลยครับผมไปเลยเนี่ยไปจังหวัดเลยนะครับผม ไปจังหวัดเลยงั้นจะไปต่อครับผม มาแล้วนะครับสะดุ้งฝั่งแหฝั่งครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ แพรอบสองนะครับแพรอบสองช่วงนี้เป็นของสะดุ้งฝั่งแหฝั่งครับพี่น้อง ติดติดสัญลักษณ์ละหมานนะครับสัญลักษณ์ละหมาน ไม่มีสัญลักษณ์นี่คณะกรรมการไม่หมานนะครับบอกว่าอย่างนี้นะครับผม
ยังไม่อ้อมไปเลย
นี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะห้าสิบไร่นะครับผม แค่หนึ่งในสองส่วนอยู่เลย หนึ่งในสามส่วนครับผม <laughs> หรือครึ่งหนึ่งเหรอฮะยังนะผมว่ายังไม่ครึ่งนะพี่น้อง เราเริ่มเดินจากบริเวณ จุดนู้นมานะซูมไปสุดนั่นนะครับ นั่น แล้วก็ ด้านนี้น่าจะประมาณใกล้ครึ่งครับผมใกล้ครึ่ง รถเตียนก็ ยังมี สัญจรอยู่นะครับสัญจรอยู่
ไปปักเดียวรั่วรั่วนู่นไปทั้งหมด ไอ้ที่ได้มาขายรอบหลังรอบนั้น
คณะกรรมการก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับผม
ขายแพไปกลับไปเอาแพไป
มาแล้วนะครับสะดุ้งฝั่งแหฝั่งครับผม
ฝั่งคนนึงขายแพเนาะ แน่นเขาก็อยากลง กลับไปเอาไปอย่าพบไป
เอา
จ้าจ้าไม่เป็นไร ทำงานจัง
ติด
ก็จะได้มาขายแพน
ติดสัญลักษณ์นี่หมานนะครับเด้อไม่ติดไม่หมานเด้อครับผมครับผม ครับผม เดี๋ยวเรียบร้อยเขาจะตรวจอีกทีนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะมีคณะกรรมการกลับมาตรวจอีกครั้งหนึ่งครับผม โอ้โหบรรยากาศมุมนี้ครับพี่น้องครับผม อืมคณะสะดุ้งกันเพียบเลย มาแล้วนะครับสะดุ้งฝั่งครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับติดสัญลักษณ์ละหมานนะครับ โอ้รถคันนี้เป็นโฟร์วินโอ้โหเฉพาะ สะดุ้งอย่างเดียวนะฮะดูเครื่องไม้เครื่องมือของ เซียนครับเซียนเซียน
ไปเลย
ครับไปเลยครับผมไปจังหวัดเลยเด้อ
จ้า
อยู่บ้านไหนนาย
จ้า
เจอกันบ่อยๆเนี่ยไม่
กี่กี่อันคะ
อายกองอายแก๊งมุมนี้พี่น้องครับผม รถ หากินของเขานะฮะแล้วมุมนี้ก็สะดุ้งใหญ่ โอ้โห เรามาดูกันละเนื้อที่ห้าสิบไร่นะฮะจะมีพื้นที่มีปลาเข้ามาอยู่ในสะดุ้งมากน้อยขนาดไหนตลอดจนแหครับพี่น้อง ติดสัญลักษณ์กันไป เราก็จะไปเลยต่อครับพี่น้องนุ่นเลยเลยนุ่น ดูจังหวัดเลยวะเดี๋ยว <laughs> เลยเลยเลย รถอีแตนนะฮะคิดว่าคงจะมานอนค้างคืนนะครับเนี่ย อีแตน บรรยากาศก็ยังหลับสลบสลายกันอยู่เลย ฝั่งตึกกองอำนวยการนะฮะ ได้เปิดเพลงบรรเลงขึ้นมาแล้วครับผม เป็นบรรยากาศที่ ค่อนข้างดีมากครับพี่น้องบรรยากาศที่เป็นบ่อเปิดนะฮะ จำนวนประชากรเซียนแหนี่น่าจะมากกว่า สามร้อยชีวิตนะครับ มากกว่าสามร้อยชีวิตนี่ มาเลยเด้อมาเลยเด้อสะดุ้งฝั่งแหฝั่งครับผมรอบนี้เป็นรอบสะดุ้งฝั่งแหฝั่งนะครับ จับจองที่นั่งก็ได้นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ขายโดยคณะกรรมการที่มีหน้าตาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่สวยเราไม่เอามานะครับผมสังเกตดูครับผมเราจัดเฉพาะพิเศษพิเศษสวยๆทั้งนั้นนะครับ
สวยสวยอยู่สวยสายค่ะ
สวยสาย สวยสาย นั่นคือคณะกรรมการสวยสายบรรยากาศยังเช้าอยู่ที่ผมเรียนให้ทราบนะครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีครับผม ดูบรรยากาศแล้วก็ตามบรรยากาศในการประกอบแพไปด้วยครับผม หวานกันตลอดปีครับพี่น้องเดือนนี้เดือน มีนาเนาะ เดือนมีนาปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแขมจะไปเอาเพครับไปเอา
เดี๋ยวขออนุญาตฟังฟังหน่อย
แพเดี๋ยวรอบหลังด้วยค่ะ อันนี้อะไรฟัง
ฟังครับผม ติดสัญลักษณ์ละหมานะครับ โบสีชมพ
มันมันมีสัญลักษณ์เหมือนเหมือนกันนะคะ
ู ครับ โบสีชมพูสีแห่งความรักครับพี่อยู่บ้านไหนครับพี่ครับ
จ้าฉันหนองบัวระเวจ้า
โอมาไกลเหมือนกันหนองบัวระเวเนาะออกจากหนองบัวระเวมานี่กี่กิโลครับพี่
จ้า ก็แม่นแปดสิบโลมันเจ็ดสิบโล
แปดสิบโลเตี๋ย โอ้
จ้าแปดสิบโล
วันนี้ขอให้พี่ได้ปลามากกว่าแปดสิบโลนะครับ <laughs> ถ้าไปสองรอบก็ร้อยหกสิบโล
จ้า
เอาเรามาดูที่นี่กันนะครับโศกบ้าน
ไป
บ้านโกรกตาแป้นจะให้ปลาได้หรือเปล่าครับผม
ไปโดนโกไปโดน
โอ้คือเท่นะครับผม เท่แหละโอ้แลมโบ้เตี่ย
อ่ะยกสองนิ้วเนอะ
แลมโบ้จะสองนิ้วดิอายโอ้ยก็คนนี้หน่อย
ยกสองนิ้วหน่อย
สองนิ้วหน่อยครับแบบนี้เลยโอ้ยไม่ยอมร้อยเออร้องไห้ดีกว่าหาแม่กันเออ ไปกันอีกครับพี่น้อง มาแล้วครับสะดุ้งฝั่งแหฝั่งครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ติดสัญลักษณ์ละหมานทุกท่านครับผม
แพ้ยังค่ะ แพ้จะมาอีกรอบ
แพจะเป็นรอบสองครับ ขบวนนี้จะเป็นขายสะดุ้งฝั่งแล้วแหฝั่งครับผม นี่ พ่อใหญ่เอาเงินเอาเงินเก็บไว้ในซองแห่ซองนั่นเหรอรู้แต่เงินเก็บไว้ในซอง ซองอะไรนะพ่อซอง ซองยาสูบด้วยพ่อเอ้ยกระเป๋าตังค์ซื้อที่ไหนพ่อนะ อยู่ฝั่งร้อยห้าสิบบาทครับผม เงินเงินสกุลไทยเท่านั้นนะครับ ร้อยห้าสิบครับไม่ใช่ร้อยเดียวครับผมกรรมการรับแซบเรียบร้อยครับผม ร้อยห้าสิบบาทแม่ดูกระเป๋าเงินพ่อใหญ่แกดู แม่
เขามาจองไว้
คุ้มเนาะครับเนาะ
แต่ว่าตรงไหนว่างๆก็ลงได้ค่ะ
อ๋อได้เลยนะครับเลือกจัดสรร
แกบอกว่าลงได้ค่ะ
ลงได้ลงได้
พูดว่าใหญ่นะ
มันหมานะครับพ่อใหญ่เด้อครับผม
ได้บัตรหรือยังจ้าได้ หรือยัง
สะดุ้งฝั่งแหฝั่งมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับติดสัญลักษณ์ละหมานครับผมสวัสดีครับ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 ทุกท่านครับผมมันหมานเด้อ เดี๋ยวเจอกันรอบแพครับผมลีโอ <laughs> ล่าสุดเลยผมถ่ายพี่อยู่ไอ้ บ่อวัดนั่นหรือเปล่า
ใช่วัดที่
อ๋อบัตรละสองพันใช่ไหมโทษโทษทีพี่ชื่ออะไรผมรู้จักพี่พี่ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไร โอเคครับผมจะได้รู้จักไว้อ๋อครับผมครับผม ขอบคุณมากครับผมครับบางทีภาคไปก็ถ้ารู้จักชื่อมันจะเต็มปากครับพี่ครับผม ครับผมครับผมครับขอบคุณมากครับพี่ครับมันหมาครับพี่ครับสวัสดีครับ เราก็จะไปกันอีกครับผม ยังครับอีกรอบหนึ่งครับพี่อีกรอบหนึ่งฝั่งรอบหนึ่งครับช่วงนี้
เหรียญหน่อยแล้วสาวหนาสาว
เอาจอยฟูซาวจอยฟูซาวมาสายเลยครับจอยสวัสดีครับท่านจอย ครับจอยฟูซาว รอบนี้เป็นรอบของแหฝั่งและสะดุ้งฝั่งนะครับ เตรียมเงินให้พร้อมเรียบร้อยครับผม เตรียมตัวสะดุ้งกันได้เลยครับพี่น้อง <laughs> ขายว่าสะดุ้งอย่างเดียว กับแหครับผม แหฝั่งสะดุ้งฝั่งนะครับรอบนี้ครับผม ติดสัญลักษณ์ขอให้ท่านมันหมานนะครับผม
สำหรับ ทุ่นสีขาวทุ่นสีฟ้าลงได้เลยนะครับยกเว้นแกลลอนนะครับ
เต็มที่แล้วจ้าช่วยเยอะช่วยทำ
ฝั่งด้านนู้น
มาแล้วก็ ท่านเอาแพลงไปแล้วก็เก็บทุ่นท่านด้วยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่า ท่านลงไปแล้วนะครับขอให้เก็บทุ่นท่านด้วยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าไม่มีคนจองนะครับ
ประมาณนี้นะครับเสียงท่านคณะกรรมการจากตึกกองอำนวยการครับผม รอบนี้เป็นรอบ สะดุ้งฝั่งแหฝั่งครับผม ติดสัญลักษณ์และขอให้ทุกท่านมั่นหมานนะครับผม ขายเรียบร้อยท่านกรรมการจะมาตรวจดูอีกทีมีโบสีชมพูหรือยัง
เพราะว่าเพเขาจะมีสัญลักษณ์
สองอัน สามร้อย
ฝั่งนี้เป็นสัญลักษณ์แบบไหนครับคุณพี่ครับ ฝั่งสัญลักษณ์แบบไหนฮะ
ไม่ไม่เหมือนกัน
แบบนี้นะเออฝั่งพูดถึงแพรแพรแพรฮะ
เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ อันนี้ฝั่งใช่ไหม
แพรสีอะไรฮะแพร
โอเคค่ะ ยังไม่เห็นอันเพเลยค่ะ
อ๋อยังไม่เห็นแพรนะครับผม
มาเลยค่ะสัญลักษณ์
เราก็จะอ่าสัญลักษณ์แพรยังไม่ทราบครับผมเดี๋ยวจะรอชุดใหม่มาครับผม
เดี๋ยวชุดนี้ค่ะกลับไปเดี๋ยวไปเอาใหม่
ค่ะชุดนี้เขาให้ขายฝั่งก่อน
อ๋อชุดนี้อ๋อ
โอเค
เราจะมาดูอีกทีนึงนะครับ
กลับหลังเลยที่นี่
ใช่กลับหลัง
กลับหลังหัน
กลับหลังหัน
จบเลยทางฝั่งนู้นมาจบเลยนะครับ
จ้า
อ๋อจบแล้วครับผม
จบแล้วต่อไปจะไปเอาแพรมาค่ะ
ครับคณะกรรมการแสนสวยของเรานะครับผมเราจะจากลาท่านผู้ชมครับยกมือเลยครับท่านครับเออขอบคุณครับเออ